สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ค่ะแอนจะพาทุกคนมาเดินเล่นในตลาดนัดที่อเมริกา ช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ในอเมริกานะคะ ดังนั้นผักผลไม้เนี่ยก็จะมีผลผลิตที่เยอะแล้วก็หลากหลาย แถมราคาก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็ผักส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักออร์แกนิกนะคะ เพราะว่าเจ้าของฟาร์มเนี่ยเขาก็จะมาขายกันเองเลยนะคะทุกคนอันนี้นะคะหน่อไม้ฝรั่งกำละสี่เหรียญเป็นออร์แกนิกนะคะ
อย่าง
ราคาถือว่าไม่แพงเลยนะก็มีอะโวคาโดออร์แกนิก
แล้ว
มีมะเขือเทศนะคะ หน้าตาน่าทานมาก อันนี้เป็นร้านขายน้ำผึ้งนะคะแล้วก็ร้านนี้ค่ะเป็นร้านประจำที่แอนกับอาซานชอบมากๆ ก็คือร้านขายเห็ดนะคะ ความพิเศษของเห็ดร้านนี้ก็คือมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Blue Oyster หรือว่าส้มๆที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็คือเห็ดแซลมอน ซึ่งราคาเห็ดที่ร้านนี้นะก็จะสูงนิดนึงนะคะ กล่องละเกือบ สี่ร้อย บาทเลยทีเดียว แล้วก็มีร้านนะคะที่ขายพวกดอกไม้นะจัดเป็นเซตนะคะ ก็จะอยู่ที่ สามสิบ เหรียญนะคะ ต่อช่อนะ และโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่ขายพวกอาหารนะคะ ซึ่งร้านไทยก็ต้องมีนะคะ ตลาดนัดจะขาดร้านไทยไม่ได้ ร้านนี้นะคะก็ขายผัดไทยนะคะทุกคน แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็จะมีคนมาเล่นดนตรีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ขายพวกของดีไซน์ เสื้อผ้าเครื่องประดับต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ งานศิลปะนะคะ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะ และก่อนเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็มาแวะซื้อผักผลไม้ซะหน่อยนะ เอากลับไปทำกับข้าวนะคะ ร้านนี้นะคะ เท่าที่ดูก็ราคาไม่แพงนะคะ ถูกที่สุดในตลาดและ แล้วก็ดูสดใหม่นะคะ ของที่ได้ก็เป็นหัวไชเท้าฝรั่งนะคะ ก็คือ radish นะ แล้วก็มีใบกุ้ยช่ายนะคะ garlic chive นะ อันนี้ก็กำละสองเหรียญนะคะ มาเพื่อจะซื้อของแค่นี้ละค่ะ และนี่ก็คือของที่ได้นะคะ